ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ถือเป็นจุดสำคัญของดวงดาวนะเนื่องจากจะเป็นช่วงเดือนนะคะที่ดาวใหญ่มีการย้ายภพเรือนไล่เลี่ยกันในเดือนพฤษภาคมนะคะย้ายแล้วส่งผลดีขึ้นหรืออย่างไรกับชาวสิงห์ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15สิงหาคมถึง14กันยายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับในปี 2568 นะคะจุดสำคัญในปีนี้ก็คือช่วงที่ดาวใหญ่นะคะดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูโคจรย้ายนะคะโดยดาว3ดวงนี้ จะโคจรย้ายไล่เลี่ยกันในเดือนพฤษภาคมนะคะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะในปีนี้เลยนะคะสำหรับดาวเมื่อโคจรย้ายนะคะโดยดาวเหล่านี้มักจะเป็นดาวที่อยู่เป็นหลักปีนะเมื่อย้ายก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงภพเรือนเชิงความหมายนะคะก็ส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวสิงห์นะคะสำหรับกำหนดการย้ายของดวงดาวนะก็คือดาวราหูย้ายก่อนนะคะในวันที่5พฤษภาคมตามด้วยดาวพฤหัสในวันที่13นะคะและวันที่19เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ก็โคจรย้ายนะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะดาวที่ถือว่าย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นในเชิงความหมายเลยก็คือดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสของชาวสิงห์เป็นดาวเรื่องมรณะและปุตตะนะคะจากเดิมที่อยู่ในภพเรือนการงานนะคะให้ลองย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะหรือก่อนเดือนพฤษภาคมจะพบว่าการงานของชาวสิงห์ค่อนข้างผันผวนนะเนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในเรือนการงานนะคะการงานภารกิจรับผิดชอบความหวังต่างๆหรือตำแหน่งหน้าที่ก็จะขึ้นขึ้นลงลงได้หรือประสบสภาวะการเปลี่ยนแปลงได้บ่อยนะคะสำหรับในเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะถือว่าเป็นความหมายเชิงบวกนะก็คือเรื่องรับผลเรื่องสิ่งที่ไม่ได้คิดไว้นะคะแต่เป็นไปในเชิงบวกนะถือว่าเป็นความหมายดีๆเชิงภพเรือนนะคะดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะมีทั้งการจบลงการเริ่มใหม่นะคะแต่เมื่อเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะทำให้เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะถือว่าจะดำเนินหน้าเข้าสู่เรื่องราวของลาภผลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะคะการจบลงจบวาระไปต่อไม่ได้บางอย่างนะก็เข้าสู่จุดของการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องปุตตะนะก็คือความหวังนะคะโอกาสเรื่องการชนะคู่แข่งศัตรูนะคะสิ่งใหม่ๆในชีวิตก็จะก่อเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ได้ในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ สำหรับในวันที่5พฤษภาคมนะคะดาวราหูโคจรย้ายนะจากเดิมที่ราหูไปเล็งภพเรือนการเงินนะคะจะสลับที่กับดาวเสาร์นะโดยหลังจากเดือนพฤษภาคมไปราหูจะเข้าสู่การเล็งลัคนาชาวสิงห์แทนนะคะ ในรอบการย้ายดวงดาวครั้งนี้นะคะ ดาวที่มีกำลังเสถียรและมั่นคงที่สุดนะคะ ก็กลายเป็นดาวราหูนะเนื่องจากจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ราหูของชาวสิงห์เป็นเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ ก็คือเรื่อง คู่ค้าคู่สัญญา เรื่องคู่กรณีได้รวมถึงคู่ครองนะคะ เพศตรงข้ามต่างๆนะทำให้ชาวสิงห์นะคะ ก็จะมีสภาวะเรื่องราวของการคบหาเกิดขึ้นได้นะคะ ราหูยังเป็นตัวแทนเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างวัยนะทำให้ชาวสิงห์ก็อาจจะมีการคบหาใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่มีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วนะเมื่อราหูย้ายนะคะ จะไปกระตุ้นเรื่องราวทางการตัดสินใจในชีวิตครอบครัวได้ บางท่านก็ ก่อร่างสร้างตัวปุบปับฉับพลันนะคะ สร้างครอบครัวกันขึ้นมา หรือว่าบางท่านก็มีการตัดสินใจจบลงก็ได้ เรียกว่ามันเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านในครัวเรือนการคบหาอย่างรวดเร็วได้สำหรับชาวสิงห์นะคะ เป็นช่วงที่ครัวเรือนนะการประคับประคองเอาใจใส่กันนะคะ ก็ต้องมีมากขึ้น คนโสดนะคะ หรือว่า จบวาระจบการคบหาไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ถือว่าอาจจะเป็นช่วงที่พบรักปุบปับฉับพลันนะคะ มีการตัดสินใจในเชิงการคบหาอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวราหูที่เล็งลัคนานะคะ ถือว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าดวงแตกส่วนหนึ่งนะ ดังนั้นการคบหาคนต้องระมัดระวังบางทีก็เดือดร้อนมาจากเรื่องการคบหาสมาคมหุ้นส่วนการเซ็นสัญญาต่างๆ ถือว่า หลังพฤษภาคมไปจะคบหาใครให้ดูให้ดีๆนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ โคจรย้าย 19 พฤษภาคมนะมาเล็งภพเรือนการเงินของชาวสิงห์นะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะไปเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ ในความหมายเชิงภพเรือนนะชาวสิงห์จะมีเรื่องราว การจบลงเช่นกันนะกับเรื่องของคู่แข่งศัตรูคนที่เราไม่ชอบนะคะ หรือสภาวะ กดดันบางอย่างนะจะมีลักษณะจบลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงมาเยือนได้นะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะไปอยู่ในภพเรือนมรณะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บทบาทหน้าที่นะคะ การมีภารกิจเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะก็คือการแบกรับภาระหนี้สินนะเนื่องจากสนใจก่อร่างสร้างตัวไปซื้อหาข้าวของชิ้นใหญ่นะคะ มีการผ่อนชำระระยะยาวแบกรับภาระหนี้สินอันแลกมากับความเจริญความมั่นคงนะเรียกว่าชีวิตก็เข้าสู่เรื่องของการ ก่อร่างสร้างตัวตั้งหลักตั้งฐานนะคะ คิดอ่านอยากจะซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ทำให้ชาวสิงห์ก็อาจจะมีเรื่องการใช้จ่ายที่เป็นกิจจลักษณะเป็นภาระประจำเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับดาวที่ยังคงเหลืออยู่เมื่อดาวพฤหัสของชาวสิงห์ย้ายนะคะ ก็จะเหลือดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวสิงห์นะคะ ก็คือเรื่องงานนั่นเองนะดาวมฤตยูก็อยู่ยาวนานหลายปีนะคะ เนื่องจาก จะอยู่แต่ละภพเรือน 7 ปีนะดังนั้นในช่วงอีกหลายปีจากนี้นะคะ ดาวผันผวนไปอยู่ในเรื่องงาน ดังนั้นงานประเภท ระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะโดดเด่นขึ้นมานะเรียกว่าชีวิตอาจจะเหมาะกับอะไรที่เป็นอิสระนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงหยิบจับทำหลายสิ่ง บางท่านมีงานการแปลกๆนะคะ งานที่เป็นอาชีพใหม่ๆ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยก็เป็นได้นะคะ ได้ผลดีจากเรื่องต่างชาติต่างภาษานะหรือแม้แต่เรื่องของการเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความไฮเทคความทันสมัยนะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องหาเงินหากินของชาวสิงห์นะคะ อย่างไรก็ตามชาวสิงห์ถือว่า เป็นราศีที่คงต้องหาเรื่องราวในเชิงความสามารถพิเศษ ประดับความรู้ประดับตัวไว้เยอะๆนะเนื่องจากดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนการงานนะคะ จะทำให้ชาวสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทำให้เราจะต้องมีหลายสิ่งเอาไว้เป็นทางเลือกนะคะ ควรจะกระจายความเสี่ยงไปกับหลายๆ ช่องทางการทำมาหากินนะจะส่งผลดีกับชาวสิงห์นะคะสำหรับดาวเมื่อโคจรย้ายนะคะ ในแง่มุมบวกนะคะ ก็คือชาวสิงห์จะได้ประโยชน์ดีขึ้นจากดาวพฤหัสที่เข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางความรักก็อาจจะ คืบหน้าดีขึ้นนะมีคนสนใจมีเรื่องราวของโอกาสใหม่ๆ อย่างไรก็ตามความที่ราหูเล็งลัคนานะคะระมัดระวังคนที่เข้ามาแล้วก็เรื่องราวของคู่กรณีคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะมีได้เนื่องจากดาวเสาร์ไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ ก็คือเรื่อง การอยู่ในอิริยาบถเดิมๆนะคะ เลือดลมไม่ค่อยเดินนะเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเรื่องฟันนะคะ ดาวพฤหัสที่โคจรเข้าภพเรือนลาภะนะคะ นอกจากส่งผลดีกับเรื่องความหวังเรื่องสิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ยังหมายถึงเรื่อง สมาชิกใหม่ในบ้านในครัวเรือนนะคะ ลูกหลานบริวารนะเรื่องของความหวังที่เกิดขึ้นจากคนที่เราอุปการะส่งเสียนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ชาวสิงห์เบาใจได้มากขึ้นนะในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ สำหรับภาพรวมดวงดาวนะคะ ก็ให้ไว้สำหรับชาวสิงห์นะเป็นภาพรวมคร่าวๆหลังดาวย้ายนะคะสำหรับดาวดวงอื่นๆนะที่โคจรในแบบรายเดือนของชาวสิงห์นะคะ ก็เป็นดาวประจำตัวดาวเรื่องเงินเรื่องงานต่างๆนะคะ สามารถรับฟังรายละเอียดความเป็นไปกันได้ในแต่ละเดือนที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้ชาวสิงห์ได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆหลังดาวย้ายนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ